เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 115 อันบอกให้สุวนีอย่าคิดตุกติกไม่อย่างนั้นราเคสจะต้องตายเรยาอยากไปอธิษฐานขอพรที่หลุมฝังศพของนักบุญแต่รันเวียบอกเธอว่าพวกเขาจะต้องไปตามหาสุหนีก่อนอันบังคับให้สุหนีมาที่หลุมฝังศพของนักบุญกับเขาสุหนีอธิษฐานให้รันเวียมาหาเธอก่อนค่ำรันเวียพบว่าถนนถูกปิดจึงกลับมาที่หลุมฝังศพของนักบุญอันพลัดหลงกับสุวนีจึงได้ตามหาเธอรันเวียตะโกนร้องเรียกสุวนีสุวนีเห็นเขาก็ดีใจและรีบไปหาอันเห็นสุวนีอยู่กับรันเวียก็ไม่พอใจรันเวียต่อว่าอันบอกว่าไม่ว่าสุวนีจะอยู่ที่ไหนเขาก็จะตามหาเธอจนพบและเธอจะต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นอันบอกรันเวียว่าเขาแต่งงานกับสุวนีแล้วรันเวียบอกการแต่งงานนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงและสุวนีไม่ยอมรับจากนั้นรันเวียก็พาสุวนีเดินจากไปทำให้เรยารู้สึกเสียใจอันคิดว่ารันเวียจะต้องตายอยู่ที่นี่คืนนั้นรันเวียพาสุวนีมาที่โรงแรมบอกจะไม่มีใครทำอะไรเธอได้สุวนีบอกเธอเชื่อใจเขาแต่อันขู่ให้เธอมาฮันนีมูนด้วยไม่อย่างนั้นพ่อจะถูกทำร้ายรันเวียจับอันมัดไว้กับเก้าอี้และโทรบอกให้เพื่อนของเขาไปเฝ้าดูราเคสไว้เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 116 รันเวียเอางูมาขู่อันให้กลัวอันขอให้รันเวียปล่อยเข้าไปเขาจะไม่ยุ่งกับสุหนีอีกรันเวียบอกเขาจะปล่อยอันในตอนเช้าถ้าอันสามารถรอดจากการถูกงูกัดได้สุหนีขอให้รันเวียปล่อยอันไปแมนต้าโทรหารันเวียและได้รู้ว่าเขาอยู่ที่แคชเมียร์กับสุหนีอันตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุหนียืนกรานให้รันเวียปล่อยอันไปรันเวียจับงูไว้ในห่อผ้าบอกอันว่างูตัวนี้ไม่มีพิษเขาแค่ต้องการจะให้บทเรียนแก่อันเท่านั้นวันต่อมาสุหนีพยายามทำให้รันเวียอารมณ์ดีขึ้นเรยาเห็นรันเวียอยู่กับสุหนีก็ไม่พอใจเข้ามาแทรกระหว่างทั้งสองรันเวียบอกเรยาว่าพวกเขาจะกลับบ้านแล้วเรยาบอกเขาว่าเธอบอกชาชิว่าพวกเขาจะมาแคชเมียร์3 วันและถ้าพวกเขากลับไปก่อนชาชิจะสงสัยได้สุวนีบอกรันเวียว่าเธออยากอยู่เที่ยวต่อเพราะเธออยากมาที่นี่นานแล้วรันเวียจึงได้ตอบตกลงต่อมารันเวียก็พาอันไปเที่ยวด้วยและบอกสุวนีว่าเขาต้องจับตาดูอันเอาไว้อันคิดว่ารันเวียทำให้งานของเขาง่ายขึ้นและรันเวียจะต้องตายที่นี่รันเวียอาสาเป็นคนขับรถพาทุกคนออกไปเที่ยวชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามทุกคนไป เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 117 อันมองผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามพวกเขามาทุกคนมาถ่ายรูปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งสุหนีแกล้งลื่นล้มและทำเป็นเจ็บเท้ารันเวียรีบมาหาเธอด้วยความเป็นห่วงแต่เขาพบว่าเธอแกล้งเขาต่อมาทุกคนอยู่ที่ตลาดสุหนีเลือกซื้อต่างหูแต่รันเวียไม่สนใจเธอหญิงชราที่ขายต่างหูบอกว่ารันเวียกับสุหนีเหมาะสมกันมากอวยพรให้พวกเขาอยู่ด้วยกันตลอดไปสุหนีไปเล่นและเต้นรำกับเด็กๆรันเวียกับอันเฝ้าดูสุหนีรันเวียเดินชนสุหนีทำให้พวกเขาล้มลงไปด้วยกันรันเวียยังคงมีท่าทีอารมณ์เสียและเดินจากไปชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาเต้นรำกับสุนีและมองเธอด้วยสายตาเจ้าเล่ห์รันเวียเห็นก็ไม่พอใจและทำร้ายชายคนนั้นสุนีหยุดรันเวียและพาเขากลับไปที่รถพร้อมกับเรยาความจริงปรากฏว่าชายคนนั้นคือคนที่ร่วมมือกับอันซึ่งอันเรียกเขาว่ามาสเตอร์อันบอกให้มาสเตอร์ลักพาตัวรันเวียเพราะพวกเขาจะได้เงินค่าไถ่มาสเตอร์บอกอันว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะลักพาตัวคนอย่างรันเวียแต่พวกเขาจะต้องลักพาตัวสุหนีเพราะรันเวียรักเธอมากและรันเวียจะต้องไปช่วยเธออย่างแน่นอนอันเห็นด้วยกับมาสเตอร์เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 118 ต่อมาสุหนีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บอกเรยาว่ารันเวียยังคงอารมณ์เสียกับคำพูดของเธอเขาไม่ยอมให้เธออธิบายและเธอจะต้องบอกความในใจแก่เขาก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านเมนต้าบอกให้อาชาออกไปจากบ้านของเธอก่อนที่รันเวียจะกลับมาและให้เอาเงินกับเครื่องประดับไปด้วยอาชาบอกเธอไม่ได้ต้องการเงินทองเพราะอันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเธอ เธอต้องการให้เขาอยู่ที่นี่เพื่อที่รันเวียจะได้ขัดเกลาเขาให้เป็นคนดีฝ่ายเรยาบอกให้รันเวียเลิกยุ่งกับสุนีเพราะสุนีแต่งงานกับอันแล้วแต่รันเวียบอกว่าสุนีรักเขาฝ่ายสุนีมาเข้าห้องน้ำถูกมาสเตอร์ใช้ปืนจี้จับตัวไปรันเวียพบว่าสุนีหายตัวไปและพบโทรศัพท์เธอตกอยู่ที่พื้นก็คิดว่าเป็นฝีมือของอัน อันโกหกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยรันเวียเห็นมาสเตอร์จับตัวสุนีขึ้นรถจึงได้ตามไปอันคิดว่าถ้ารันเวียตายเขาก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของรันเวีย เรยาจะโทรหาวิกรันแต่อันห้ามเธอไว้ ต่อมามาสเตอร์พาสุวนีมาขึ้นกระเช้าลอยฟ้า บอกว่าเขาแค่ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อเพื่อจะจับรันเวียเท่านั้น รันเวียขึ้นกระเช้าลอยฟ้าตามสุวนีมา เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 119 ต่อมามาสเตอร์พาสุวนีมาที่บ้านหลังหนึ่ง รันเวียตามมาและยอมให้ลูกน้องคนอื่นๆจับตัวไปเพื่อจะได้เข้าถึงตัวสุวนี อันบอกแผนการแก่เรยาว่าเธอจะต้องบอกให้ชาชิจ่ายเงินค่าไถ่ให้สุวนี จากนั้นเธอสามารถทวงบุญคุณกับรันเวียด้วยการแต่งงานกับเขา และรันเวียจะต้องยอมเพราะเห็นแก่สุวนี เรยาปฏิเสธบอกอันว่าเธอจะหาทางช่วยรันเวียให้ได้ รันเวียกับสุวนีถูกจับล่ามโซ่ขังไว้คนละห้อง สุวนีบอกรันเวียผ่านกำแพงว่าพวกคนร้ายต้องการตัวเขาและให้เขาหนีไป รันเวียปฏิเสธบอกเธอว่าเขาจะช่วยเธอออกไปด้วยกัน อันไม่พอใจที่มาสเตอร์เปลี่ยนแผนด้วยการต้องการเรียกค่าไถ่ทั้งรันเวียและสุวนี มาสเตอร์โทรขู่ให้วิกรันมอบเงินให้เขาจำนวน 50 ล้านรูปี ไม่อย่างนั้นรันเวียจะต้องตาย วิกรันยอมตอบตกลงและเล่าเรื่องนี้ให้เมนต้าฟัง รันเวียบอกให้สุวนีเข้มแข็งไว้ เขาจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอะไรไป สุวนีรู้สึกหนาวบอกรันเวียว่าเธอกำลังอ่อนแอ รันเวียบอกให้เธอเชื่อใจเขา สุวนีล้มลงหมดสติ เรยาได้รู้จากชาชิว่ารันเวียถูกลักพาตัวไป จึงบอกให้ชาชิส่งเงินมาให้เธอเพื่อจะช่วยเหลือรันเวีย เพียงเธอเท่านั้นตอนที่ 120 วิกรันกับเมนต้าตกใจเมื่อเห็นรูปถ่ายรันเวียถูกจับล่ามโซ่เอาไว้ รันเวียหนีออกมาจากห้องได้และไปช่วยสุวนีที่อยู่อีกห้องหนึ่ง เขาพาเธอหนีออกไปจากบ้านหลังนั้น มาสเตอร์กับลูกน้องเห็นทั้งสองจึงได้ตามไป มาสเตอร์เล็งปืนไปที่รันเวีย รันเวียต่อสู้กับมาสเตอร์ เขากลิ้งตกจากทางลาดบนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ อันกับเรยามาที่บ้านของมาสเตอร์พร้อมกับเงินแต่ก็ไม่พบใคร อันคิดว่ามาสเตอร์หักหลังเขาอีกครั้ง เรยาเป็นห่วงรันเวียสงสัยว่าอันปิดบังอะไรเธออยู่หรือไม่ อันบอกเรยาว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารันเวียกับสุวนีอยู่ที่ไหน ฝ่ายสุวนีดึงรันเวียขึ้นมาได้จากใต้หิมะ และพยายามทำให้เขาฟื้นได้สติ ต่อมารันเวียฟื้นได้สติ สุวนีก็พาเขาเดินหาที่พัก เรยาเอารูปถ่ายสุวนีกับรันเวียให้ตำรวจดู ตำรวจสงสัยพฤติกรรมของอัน อันบอกตำรวจว่าพวกนักเลงท้องถิ่นอาจจะรู้ว่ารันเวียเป็นลูกเศรษฐีจึงลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ก็ได้ ตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านของมาสเตอร์ สุวนีกับรันเวียอยู่ท่ามกลางหิมะ และเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ไม่ไกล เธอบอกให้รันเวียรีบไปที่นั่น แต่รันเวียบอกเธอว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง